ลืมพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปไปแล้วก็ลืมถังเลยพี่น้องปองปายเอ้ย ถังอันสาวเดือนไปทิ้งถังขยะเมื่อเช้าทำคลิปของเซฟอิลีชาแนลนะคะ ทุกคนนะ เกี่ยวกับอันงานบ้านงานเรือนของเฮานี่แหละพี่น้องป้องปายนะคะ ทุกคนค่ะ ลงไปเอาก่อน นะคะ คือฝนสิตกค่ะบรรยากาศดีนะคะ ทุกคนนะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เหมาะกับการ เฮ็ดแปลงผักพี่น้อง นี่ลืมถังนะคะ ลืมถังพี่น้องเอ้ยลืมถัง ชมบรรยากาศ รอบๆ นี่นะคะ เสียงนกเสียงหนูเสียงไก่โอ้เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยฮ้องอยู่เบิดมือนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะ ช่วงฝนตกมานี่เนาะ อากาศสดชื่นต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวนะคะ ทุกคนนะ เขียวสดชื่นดีขนาดเลยนะคะ นี่สาวเดือนได้ลงผักไปแล้วนะคะ ทุกคนนะ ปลูกผัก ลงลงอัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นแปลงของผักบุ้งนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นแปลงผักกาดหินนะคะ เมื่อวานสาวเดือนก็ได้เอาผักบุ้งที่ว่าซื้อมาเอาเพิ่นมาเน็บไว้นะ เสียดายเพิ่นแล้วก็มีผักหอมเปรย์เนาะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ ทุกคนค่ะนะ นะคะ เอาลงไปปลูกไปอย่างสั้นพี่น้องนะคะ เพื่อได้อยู่ได้กินจักหน่อยเนาะพี่น้องป้องปาย ใช้เวลาว่างของเฮาให้มีประโยชน์จักหน่อยเพราะว่าน้ำเพิ่นก็มีน้ำ น้ำให้อยู่มีก๊อกน้ำให้นะสะดวกสบายอยู่นะทุกคน บัดนี้อ่า คลิปต่อไปสาวเดือนก็สิได้พาพี่พาน้องมาชมแปลงเฮ็ดแปลง แปลงผักละทุกคนค่ะมื้อนี้เบิ่งก่อนนะคะถ้าแดดบ่ออกสาวเดือนก็สิพาพี่พาน้องมาชม อ่า ไป ชมดอกมงดอกไม้กันจักหน่อยก่อนนะคลิปนี้ก็ได้นะคะคลายเครียดกันจักหน่อยก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาธรรมชาติเฮาบำบัดจักหน่อยก่อนนะ ลีลาลีลาวดี เพิ่นได้น้ำอันฝนตกมาสองมือเพิ่นคักขนาดเลยเขียวนะคะ ป่งยอดใหม่พี่น้องเบิ่งได้นี่ นะ สวยงามเลยนะคะ ทุกคนค่ะนะป่งยอด สีนี้ก็สวยงามนะสีบานเย็นนะคะทุกคนสีแดง สีแดงสีบานเย็นนั่นแหละพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นดอกเต็มต้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ เต็มต้นเต็มต้นกำลังออกช่อออกดอก นะคะ ทุกคนค่ะ ดอกดอกอันก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะคะ ทุกคน อันนี้สาวเดือนไปเก็บมาอยู่ฝั่งพุ้นเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่ พูนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่ค่อยดอกใหญ่นะคะ ทุกคนนะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ น่าสิประมาณดอกส่ำเดียวกันพี่น้อง แถวนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสีอีกสีนึงนะคะ ทุกคนนะ นะคะ สวยงาม นี่พี่น้องสีนึงเด้อ สีใจสีเหลืองนะคะ ทุกคน จะ จะเป็นดอกเล็กนะคะ ไม่ใช่ดอกใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะนะ เออ นะคะ สวยงามพี่น้องเอ้ยนะคะ ธรรมชาติ กำลังออกดอก ออกช่อนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้บัดสิเป็นสีอันนี้ได้บัดนี้พี่น้องนะคะ เออย่างมาก็เจอสีนี้เด้อพี่น้องเอ้ยสีนี้ เอาพาพี่พาน้องเข้ามาก่อน เอาให้สุดเลยนะคะ สุดเบิ่งเลยดอกไม้เฮามีจักสีนี่ นี่ก็จะเป็นสีนี้นะคะ อืม นะคะ ทุกคน นี่ เพราะว่าข้างนอกมันเป็นสีนี่ ใจเพิ่นก็เป็นสี สีส้ม สีเหลืองนะคะ นี่ ดอกลีลาวดีมีหลายสีอหลีได้พี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นสีเดียวกันนั่นแหละพี่น้องนะ ลีลาวดีเฮาก็มีหลายสีได้พี่น้องนะ เออ สาวเดือนว่ามีหลายสีพี่น้อง บ่แม่นมีแต่สีเดียว สาวเดือนเพิ่งมาเห็นอยู่เกาะสมุยแล้วเพิ่นนิยมปลูกเพราะว่ามันทนแล้ง ทนแล้งทนฝนนะคะ ออกดอกตลอดนะคะ ดอกลีลาวดีรักษาง่ายนะคะ ทุกคนบ่ยุ่งยากในการรักษาเพิ่นเนาะ บ่ให้น้ำเพิ่นก็อยู่ได้ลีลาวดีนะคะ พาอันถังเข้ามาในห้องแล้วเด้อพี่น้อง สาวเดือนก็สิได้เอาถุงขยะใส่ก่อนนะ คนค่ะ ลืมถังเมื่อเช้า <laughs> ลืมถังพี่น้องป้องปาย เอาขยะใส่ถุงก่อนพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นเว้าเพิ่นตื่นมาบ่เห็นถังขยะเพิ่นละถามสาวเดือนก็มัวทำคลิปอยู่เนาะ ก็เลยลงไปเอาซะคลิปนี้ ถุงขยะใหญ่ของเรา ใหญ่ก็ใหญ่โพดพี่น้องใหญ่โพดใหญ่โพบักโมบักแตง ใหญ่ก็ใหญ่คักเด้พี่น้องใหญ่จนว่าโละใหญ่จนบ่แม่นนะพี่น้องใหญ่คักโพดนะเสียดายถุงบ่แม่นหยังดอกเพิ่นไปซื้อเพิ่นก็ซื้อมาเพิ่นเอาใหญ่ก็ใหญ่คักสาวเดือนบอกเอาใหญ่ๆแล้วก็เอาใหญ่อหลีพี่น้องมึงเม็ดกว่าทุกคนค่ะบัดนี้อันขยะเพิ่นเอาไปทิ่มมือต่อมือบัดนี้พี่น้องนะคะพูดนะถังเรียบร้อยพี่น้องปองปายนะคะ นี่ภาษีเข้าครัวแหละพี่น้องเข้าครัวลาพี่และน้องไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ